Unforgiving, I know our love will linger on for eternity.
อ่ะขออภัยครับ นี่ครับ ให้นักเรียนใช้โปรแกรม Paint วาดภาพสัตว์ที่อยู่ในตัวอักษรไทย ตัวใดก็ได้กอไก่ถึงฮอนกฮูก นะครับแล้วตกแต่งให้สวยงาม นะให้นักเรียนใช้โปรแกรม Paint วาดภาพสัตว์ที่อยู่ในตัวอักษรไทย นะตั้งแต่ตัวกอไก่ถึงตัวฮอนกฮูกตัว สัตว์อะไรก็ได้ช้างม้าไก่ ปลา โอ้เยอะแยะเลยอ่ะนกฮูกก็ได้แล้วตกแต่งให้สวยงามคุณครูมีตัวอย่างครับ ตัวอย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแหละ เป็นในส่วนของนี่ครับ ปอปลาอะไรลูก ปอปลาตากลมนั่นเองอ่ะนี่คือตัวอย่างที่คุณครูนั้นได้วาดมาให้นักเรียนนั้นได้ ดูเป็นแนวทางเป็นตัวอย่าง นี่คือ ปอปลานี่คุณครูวาดปอปลาอ่ะเธอลองคิดดูซิว่าเธอจะวาดอะไรนะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกมีสัตว์เยอะแยะมากมาย ใช่ไหม เลือกมาสักตัวหนึ่งครับ จากนั้นวาดลงไปมีเวลาประมาณห้านาที ใช่ครับวาดได้เลย อย่างที่คุณครูบอกว่าใครที่ พิมพ์ได้ช้าอย่าลืมกลับไปฝึกฝนด้วยนะครับอย่าลืมกลับไปฝึกฝน นำหนังสืออะไรก็ได้ครับที่เราชอบมาฝึกฝน ไม่เป็นไรลูกไม่ทันไม่เป็นไรคุณครูคิดว่านักเรียนนั้นพิมพ์ได้อย่างดีอยู่แล้ว ปิดไปเลยลูก ปิดโปรแกรมไปก่อนสิครับ ปิดโปรแกรมแล้ววาดรูปได้เลยปิดโปรแกรมไปเลย ปิดโปรแกรมแล้ววาดรูปได้เลยครับ กดตรงกลางอ่ะเปิดมาเร็วลูก ปิดได้เลยลูกปิดโปรแกรม WordPad ได้เลยครับแล้วเปิดโปรแกรม Paint ขึ้นมาอ่ะ double click ขึ้นมาครับ ไวๆคลิกๆไวๆครับ เออ กด No สิลูก กดตรงกลาง กากบาทใหม่ กดตรงกลาง Don't save ก็คือไม่ save นะครับกดไม่ save เวลาน้อยครับเหลืออีกสองนาที อีกสองนาที ค่อนข้างที่จะวาดยากนะครับเพราะว่าเราใช้เมาส์ในการวาดพอใช้เมาส์วาดเนี่ยเราก็เลยวาดยากนิดนึงนะ เท่าที่คุณครูดูไม่ค่อยมีเป็นรูปสัตว์เลย นะส่วนใหญ่มีเป็นรูปอื่น อ่า อ่านี่เหมือนไหมเอ่ย ปอปอปลาเหมือนกันเห็นไหม อ่าเป็นรูปปลาเหมือนกันนะครับ มีสัตว์ชนิดอื่นอีกบ้างไหมเอ่ยมีอีกไหม เวลามันน้อยด้วยแหละลูกเราจะใช้เวลาไปกับการฝึกพิมพ์ซะมากกว่านะ วาดรูปนี้กลับไปฝึกที่บ้านได้นะวาดรูปกลับไปฝึกที่บ้านได้ อยากจะให้นักเรียน ทราบว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมนะครับสามารถนำมาสร้างสรรค์นำมาบูรณาการเป็นวิชาต่างๆได้เยอะแยะมากมายอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย อุลตร้าแมนหรือเปล่า อุลตร้าแมนมีอยู่ในพยัญชนะไทยด้วยเหรอลูก <laughs> อ่า ลงสีด้วยลูก อันนี้สงสัยว่าขอไข่แน่เลยใช่ไหม ขอไข่แล้วทำไมไข่มี มีเหลี่ยมเหลี่ยมด้วยอ่ะไข่ไข่อะไรเนี่ยไข่ไดโนเสาร์หรือเปล่ามีสี่เหลี่ยมด้วย นี่เป็นไงล่ะ ลงสีแล้ว เหมือนปลาอะไรลูกเหมือนปลาฉลามเลยเนาะ นะมีมีฟัน มีฟันด้วยเห็นไหม เป็นปลาฉลามหรือเปล่า นี่เป็นไงไงล่ะ เหมือนปลาทูทอด เก่งมากครับเก่งมาก นักเรียนนะครับอย่าลืมกลับไปฝึกฝนด้วยสำหรับโปรแกรมที่คุณครูนั้นให้นักเรียนนั้นได้สร้างงานนะครับโดยนำมาบูรณาการเป็นวิชาภาษาไทยนั่นเองนำมาบูรณาการร่วมกันระหว่างคอมพิวเตอร์กับภาษาไทยเห็นไหมครับว่าโปรแกรมหลากหลายโปรแกรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านมาสามารถที่จะ นำมาสร้างสรรค์ผลงานได้นะครับหลากหลายวิชานะครับจริงๆแล้วมีวิชาอื่นๆอีกสังคมนะอาจจะวาดรูปพระนะครับอาจจะสร้างแผนที่นะครับรวมถึงวิชาสุขศึกษาอาจจะ วาดในส่วนของ การเล่นกีฬาหรือว่าโครงสร้างร่างกายต่างๆก็สามารถที่จะ ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนจะเก่งได้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนของนักเรียนนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วสัปดาห์หน้าเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรมอื่นๆนอกเหนือจากโปรแกรมที่นักเรียนได้เรียนรู้ที่คุณครูได้แนะนำนักเรียนไปนอกเหนือจากนั้นมีอีกหลากหลายโปรแกรมเราจะไปเรียนรู้กันในสัปดาห์หน้าวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ